สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการนะครับคำสอนในพุทธศาสนา ในคลิปนี้นะครับก็ยังอยู่ในชุดซีรีส์นะที่ผมพูดถึงเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับเรื่องของพุทธศาสนานะซึ่งผมได้ทำมาหลายคลิปแล้วนะครับน่าจะ หกถึงเจ็ด คลิปนะครับเป็นการปูพื้นฐานให้เข้าใจนะหลักวิทยาศาสตร์นะฟิสิกส์ยุคใหม่นะซึ่งมีการพูดถึงเรื่องของ เอ่อการที่แสงซึ่งเดิมเป็นคลื่นนะมีคุณสมบัติเป็นอนุภาคด้วยอิเล็กตรอนนะครับเดิมเป็นอนุภาคก็มีคุณสมบัติของความเป็นคลื่นด้วยนะครับซึ่งเรียกว่ามันเกิดสิ่งที่เรียกว่า duality นะทวิภาพของคลื่นและอนุภาคนะซึ่งน่าสนใจเพราะว่านะมันก็จะเป็นคำอธิบายที่ดีหลายอย่างนะในเรื่องของความเป็นคลื่นและอนุภาคที่กลับไปกลับมาได้ ซึ่งวันนี้ผมจะมาชวนคุยกันนะครับถึงเรื่องของภพภูมิว่าเป็นคลื่นหรือเป็นอนุภาคกันแน่ นะภพภูมิก็รวมถึงมนุษย์นะครับซึ่งเป็นภพภูมิที่เราเห็นนะสัตว์เดรัจฉานนะครับแล้วก็ในสิ่งที่หลายท่านอาจจะคิดว่ามีหรือไม่มีนะอย่างเรื่องของสวรรค์เรื่องของนรกในเรื่องของเปรตผีอย่างเงี้ยเป็นต้น นะวันนี้ก็จะมาชวนคุยกันนะครับในมุมมองของวิทยาศาสตร์นะครับว่า วิทยาศาสตร์นะยุคใหม่นะซึ่งมีความเชื่อในเรื่องของ สสารหรืออนุภาคนะเปลี่ยนเป็นคลื่นก็ได้คลื่นเปลี่ยนกลับมาเป็นสสารอนุภาคก็ได้นะซึ่งเรียกว่า duality ทวิภาพของคลื่นและอนุภาคเนี่ย นะมันมีส่วนสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่รับชมนะแนะนำนะครับกลับไปดูก่อน นะว่าผมได้เกริ่นอธิบายให้ฟังถึงเรื่องปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะครับการที่ฉายแสงลงไปในโลหะแล้วโลหะนั้นสามารถปลดปล่อยอิเล็กตรอนออกมาได้ซึ่งไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์แสงนี้นะด้วยปรากฏการณ์ฟิสิกส์ดั้งเดิม classical physics ได้ในทางตรงกันข้ามนะครับอนุภาคอิเล็กตรอน นะก็สามารถมีคุณสมบัติ นะครับการเลี้ยวเบนนะคล้ายๆกับคลื่นได้ ซึ่งก็ไม่สามารถอธิบายได้นะครับด้วยหลักของฟิสิกส์ดั้งเดิม classical physics นะแต่ว่าอธิบายได้ด้วยมุมมองนะของทวิภาพของคลื่นและอนุภาคนะครับ duality ซึ่งมันเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้นะเพราะฉะนั้นนี่คือความรู้ความเข้าใจสำหรับท่านที่เป็นนักวิทยาศาสตร์หรือท่านที่สนใจวิทยาศาสตร์แต่ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์นะครับท่านลองค่อยๆฟังและปูพื้นฐานความรู้ความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ดั้งเดิมเปลี่ยนแปลงไปสู่ฟิสิกส์นะครับยุคใหม่นะอย่างไรนะครับมาทุกวันนี้เป็นที่ยอมรับกันแล้วนะว่าคุณสมบัติ duality เนี่ยทวิภาพของคลื่นและอนุภาคเนี่ยมีอยู่จริง พูดง่ายๆคือมนุษย์เราเนี่ยนะครับ ซึ่งก็คือสสารนี่แหละครับ แต่มนุษย์เราเนี่ยมีคลื่นด้วยนะครับ มีความยาวคลื่นด้วยนะครับ แต่เป็นความยาวคลื่นที่สั้นมาก ซึ่งผมเคยคำนวณให้ดูคลิปหนึ่งนะครับ ลองย้อนดู ความยาวคลื่นของเราเนี่ยมีความยาวอยู่ในช่วงประมาณ สิบ ยกกำลังลบสามสิบหก เมตร ถ้านึกภาพไม่ออกนะครับ เอา หนึ่ง เมตรมา แล้วหารแบ่งออกมาเป็นล้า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 น นะครับ ส่วนนะ นั่นแหละครับ ความยาวนะคลื่นสสารของมนุษย์เราอยู่ในช่วง สิบ ยกกำลังลบสามสิบหก เมตร สั้นมากนะครับ มันก็พูดสรุปให้ฟังคร่าวๆ ซึ่งอาจจะดูเหมือนนะ เอ่อ เป็นเรื่องบ้าๆ หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะว่าพบมนุษย์เราที่เราเห็นกันเป็นมนุษย์นะ เป็นสสารนี่แหละครับนะ มีร่างกายนี่แหละครับ นะ มันเป็นคลื่นด้วยนะ เป็นอนุภาคด้วยนะ จากคุณสมบัติของ duality นี้นะครับ มนุษย์ที่เราเห็นเป็นตัวตนบุคคลนี่แหละครับนะ มีความยาวคลื่นนะครับนะ เพราะว่ามันสามารถแปลงกลับไปกลับมาในระหว่างคลื่นสสาร แล้วก็แปลงกลับมาเป็นสสารนะครับ น่าสนใจไหมครับ น่าแปลกไหมครับ แต่ความรู้วิทยาศาสตร์นะก็ยอมรับว่ามีอยู่จริง โดยใช้ฟิสิกส์ยุคใหม่ ซึ่งสัมพันธ์กับสิ่งที่เรียกว่าฟิสิกส์ควอนตัมนะ แล้วก็สัมพันธ์กับกลศาสตร์ควอนตัม ซึ่งก็ได้เล่าให้ฟังนะครับ ว่าในมุมมองของไอน์สไตน์ถึงแม้เขาจะยอมรับเรื่องของ duality นะ ทวิภาพของคลื่นอนุภาค แต่เขารู้สึกจะตั้งคำถามพอสมควรกับที่มาที่ไปของกลศาสตร์ควอนตัม ซึ่งใช้หลักความน่าจะเป็นเหมือนกับการทอยลูกเต๋านะฮะ ซึ่งความคิดเห็นของไอน์สไตน์มองว่านะกฎเกณฑ์ธรรมชาติ มันไม่น่าจะเหมือนกับการทอยลูกเต๋านะ ซึ่งแน่นอนครับไอน์สไตน์ก็ยังเชื่อถึงพระเจ้านะ พระเจ้าเป็นผู้สร้างกฎเกณฑ์ต่างๆ ไอน์สไตน์ก็มองว่านะพระเจ้าก็คงจะไม่ทอยลูกเต๋า ทุกอย่างย่อมมีเหตุที่มาผลที่ไปมันเสมอนะครับ เอาละครับวันนี้ผมจะพูดถึงนะภพภูมิที่นอกเหนือไปจากมนุษย์ นะนั้นในพุทธศาสนาก็มีการพูดถึงนะภพภูมิอย่างเช่นสวรรค์ กายทิพย์นะครับ กายทิพย์นี่ความหมายคืออะไรครับ คือกายละเอียด กายที่เรียกว่าเป็นปรมาณู คือละเอียดเล็ก นะ เราไม่สามารถมองเห็นเขาด้วยด้วยตาเปล่า นะ หรือภพภูมิอย่างพวกเปรต นะ พวกผี พวกนี้ก็เป็นกายทิพย์นะครับ ในศาสนาพุทธก็เรียกว่าโอปปาติกะ คือพอมนุษย์ หรือสัตว์นะที่มีกายหยาบนะตายหรือแตก ก็ไปอุบัติเกิดขึ้นมาเป็นโอปปาติกะ คือกายทิพย์อย่างพวกเทพเทวดา พวกเปรต พวกผี นะซึ่งตาธรรมดามองไม่เห็นนะครับ นะรวมถึง สัตว์ที่ทำบาปกรรมเยอะๆนะก็ลงไปถึงนรกเลย นะ ก็ไปถึงที่ที่แบบทุกข์ทรมานแสนสาหัสนะพวกนี้คือเหล่ากายทิพย์ทั้งสิ้นนะ มันผมจึงตั้งคำถาม นะว่าภพมนุษย์เนี่ยเรายอมรับแล้วนะว่า duality นะอย่างมนุษย์เราเป็นทั้งอนุภาคเป็นสสารแล้วก็เป็นทั้งคลื่น เพราะในภพภูมิอื่นเนี่ย ก็จะเป็นทั้งสสารและเป็นทั้งคลื่นหรือไม่ หรือพูดง่ายคือภพภูมิเนี่ย นะครับเป็นคลื่นหรือเป็นอนุภาค ซึ่งผมก็บอกว่า ลองไปดูคลิปที่ผมนำความสัมพันธ์หนึ่งมาให้ดูกัน E เท่า เอ็ม ซี square E คือพลังงานนะเท่ากับมวลคูณกับความเร็วแสงยกกำลังสองทำไมผมจึงเอาเรื่องนี้มาพูดนะ เพราะผมกำลังจะบอกว่าความเชื่อมโยงของภพภูมิหรือที่เราสัมผัสได้เนี่ยตัวพลังงานเนี่ยนะครับมันไม่มี เรื่องของความยาวคลื่นหรือความถี่นะแต่ว่าพลังงานมันส่งผ่านเปลี่ยนกันในระหว่างภพภูมินะหรือมิติได้เพราะฉะนั้น E เท่า เอ็ม ซี square เนี่ยผมก็จะบอกว่านะกายที่ละเอียดกายที่มีระดับปรมาณูที่เล็กที่ละเอียดมากจนตาเรามองไม่เห็นเนี่ย แต่เขาสามารถส่งผ่านพลังงานมาให้เรารับรู้ได้เลยนะครับด้วย E เท่า เอ็ม ซี square เพราะอะไรครับเพราะสูตรนี้จะใช้ได้ต่อเมื่อนะครับ พวกสสารทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยมีมวลค่อนข้างน้อยนะอยู่ในช่วงของ พวกที่มีมวลน้อยๆแต่มีความเร็วมาก นะครับเพราะฉะนั้นสูตรนี้ใช้ได้ สิ่งที่ผมจะพูดให้ฟังก็คือว่าเราเคยสัมผัสไหมครับว่าเราเจอเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์แปลกๆประหลาดๆเช่นบางทีเราได้ยินเสียง นะบางทีเราเอ่อเห็นเอ่อเขาบอกว่าปรากฏการณ์นะในพวก คฤหาสน์นะครับหรือว่าปราสาทนะในในต่างประเทศเนี่ยนะบางทีมันจะมีเสียงแปลกๆหรือมีเสียงลาก นะโต๊ะเก้าอี้นะหรือว่ากรอบรูปอะไรตกหล่นลงมานะผมเลยนำเรื่องนี้มาพูดคุยกันนะว่าภพภูมิต่างๆซึ่งเป็นกายละเอียดปรมาณูเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ครับ ผมเลยตั้งคำถามว่าท่านทราบไหมว่าเสียงกระซิบสามสิบเดซิเบลห่างห้าเซนติเมตรจากหูเราเนี่ย เกิดสามวินาทีเนี่ยใช้พลังงานเท่าไหร่ แล้วก็เสียงดังห้าสิบเดซิเบลนะครับเหมือนเสียงคนสนทนาพูดนะครับห่างจากเราไปสองเมตรเนี่ยเกิดขึ้นหนึ่งวินาทีจะใช้พลังงานเท่าไหร่ ที่ชวนคุยเรื่องนี้นะเพราะผมกำลังจะพูดถึงว่าภพภูมิที่ละเอียดที่เรามองไม่เห็นเนี่ยแต่เขาสามารถส่งผ่านพลังงานได้นะด้วยการทำให้มวลของเขาเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงาน อย่างเช่นเสียงกระซิบสามสิบเดซิเบลนะครับห่างเราห้าเซนติเมตรเหมือนเสียงกระซิบใกล้หูเราเนี่ยนะครับใช้เวลาสามวินาทีเนี่ยใช้พลังงานเท่าไหร่ครับโหน้อยมากนะครับ นะถ้าเสียงดังห้าสิบเดซิเบลห่างสองเมตรนะในหนึ่งวินาทีใช้พลังงานเท่าไหร่ครับก็มากกว่า นะไอเสียงกระซิบสามสิบเดซิเบล นะมันจะต้องมีการสลายอิเล็กตรอนไปนะถึงห้าร้อยห้าสิบสองล้านตัวเห็นไหมครับ ผมสิ่งที่ผมกำลังจะพูดให้ฟังก็คือว่านี่คือความสามารถนะครับของการสื่อกันนะระหว่างภพภูมินะที่เราเห็นปรากฏการณ์แปลกๆหรือพลังงานหนึ่งจูลนะมากแค่ไหน นะก็เปรียบเหมือนเราลากเก้าอี้หนักราวหนึ่งกิโลนะครับไปตามพื้นฝืดได้ยี่สิบเซน เราเคยเห็นปรากฏการณ์แปลกๆไหมบางทีก็บอกอุ้ยไปพิสูจน์ทานู่นทานี่แล้วเกิดปรากฏการณ์แปลกๆนะเห็นบางทีมีวัตถุเคลื่อน หรือพลังงาน ศูนย์จุดศูนย์สาม จูลมากแค่ไหนก็เปรียบเหมือนเราลากกรอบรูปราว ศูนย์จุดสอง กิโลกรัมนะครับไปตามพื้นลื่นได้ห้าเซนติเมตร บางทีเราเห็นข่าวใช่ไหมกรอบรูปตกกรอบรูปหล่น บางคนบอกเป็นไปไม่ได้ ผมบอกว่าทำไมจะเป็นไปไม่ได้ พลังงาน หนึ่ง จูลที่บอกไปแล้วนะครับ เป็นเสมือนลากนะเก้าอี้ หนึ่ง กิโลเนี่ยนะไปบนพื้นฝืดนะได้ประมาณ ยี่สิบ เซนเนี่ยนะต้องใช้การสลายอิเล็กตรอนไปราว หนึ่งร้อยสิบ ล้านล้านตัวนะฮะ ก็คือการสลายมวลเพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงานนั่นเอง หรือพลังงาน ศูนย์จุดศูนย์สาม จูลนะซึ่งเทียบเท่ากับ นะการต้องสลายอิเล็กตรอนไปราว สามจุดสาม ล้านล้านตัวนะครับ หรือว่าไหมกรอบทำกรอบรูปตกกับกรอบรูปหล่นเนี่ย มันสิ่งที่ผมกำลังอยากพยายามพูดให้ฟังก็คือในลักษณะของกายทิพย์นะหรือว่ารูปที่เป็นปรมาณูเล็กละเอียดเนี่ย เขาสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง เช่นทำเสียงให้เกิด บางคนจะได้ยินเสียงกระซิบ บางคนจะได้ยินเสียงที่ห่างออกไป สอง เมตร สี่ เมตร นะบางคนอาจจะนะ ได้ยินเสียงลากเก้าอี้ หรือทำเสียงให้เกิดขึ้น หรือบางคนอาจจะเห็นกรอบรูปตกหล่นลงมา หรือแม้แต่บางคนนะครับนะก็เจอปรากฏการณ์แปลกๆนะที่บางทีวิทยุนะครับมันเปลี่ยนช่องหรือเปิดเอง เนี่ยโดยส่วนตัวผมเคยเจอมานะครับ นะเวลาผมไปอยู่ นะต่างจังหวัดนะบางทีวิทยุรถนี่ติดขึ้นมาเองนะครับ ทั้งที่ไม่ได้เปิดนะครับแต่พออยู่กรุงเทพไม่เป็นนะตอนแรกก็นึกว่าจะเอาวิทยุไปซ่อมละแต่มันเป็นเฉพาะในเขตต่างจังหวัดนะครับในกรุงเทพไม่เป็น ลักษณะแบบนี้ครับก็คือลักษณะที่ พวกกายปรมาณูที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเขาสามารถสื่อเราได้ผ่านเข้ามานะครับเป็นเรื่องของพลังงานสื่อกับเราผ่านเข้ามาในลักษณะของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้ นะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงครับว่าสิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์นะหลายอย่าง นะครับมันย่อมมีที่มาที่ไปเสมอเพียงแต่ว่าวิทยาศาสตร์เราเนี่ยอาจจะเริ่มที่จะเข้าไปสัมผัสสัมพันธ์กับภพภูมิต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นไอน์สไตน์นะจึงมีความเชื่อนะครับว่าสิ่งที่เขาเปิดรับฟังนะเรื่องของ duality หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะต้องมีเหตุที่มาที่ไปเสมอไม่ใช่หลักของความน่าจะเป็นอย่างการทอยลูกเต๋า เขาถึงเชื่อว่ากฎเกณฑ์ของสากลจักรวาลของธรรมชาติเนี่ยมันจะต้องมีกฎระเบียบมีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนทุกอย่างย่อมเกิดมีมาแต่เหตุนั่นเอง แต่เรื่องนี้ผมจะยกเอาไว้นะครับไม่พูดถึงเรื่องจิตเพราะว่าวิทยาศาสตร์ตามที่ผมเล่าให้ฟังไปแล้วไม่ว่าจะเป็นสูตรเรื่องของคลื่นสสารนะครับหรือว่าการมีคุณสมบัติระหว่างอนุภาคและคลื่น duality ยังไม่ยังไม่สามารถบอกได้ถึงเรื่องของจิตเรื่องของจิตเนี่ยผมจะไม่พูดถึงในวิทยาศาสตร์แล้วกันแต่เรื่องของจิตเนี่ยมีการกล่าวถึงในคำสอนพุทธเจ้าชัดเจนในพุทธศาสนา เรื่องของความทุกข์และความดับทุกข์ในจิต เรื่องของอริยสัจสี่เรื่องของมรรคผลนิพพานในจิต มีในพุทธศาสนานะครับ มันท่านที่ต้องการพิสูจน์ไปพิสูจน์ในคำสอนพุทธศาสนานะครับนะแต่ว่าท่านศึกษาวิทยาศาสตร์ได้นะจะเพิ่งสรุปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ